สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท TPI โพลีน จำกัด มหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ กิจเกษมสุขค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้ตรวจเข้มติดตามการปิดป้ายแสดงราคาสินค้า และมีการควบคุมคุณภาพของเครื่องชั่ง ดร.สมศักดิ์ จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายธรวัฒน์ แสงทอง การค้าภายในจังหวัดร้อยเอ็ด นายสิริพงษ์ วิวัฒน์เกษมชัย พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าตรวจติดตามปิดป้ายแสดงราคาสินค้า และคุณภาพของเครื่องชั่งตวงวัด ที่ตลาดทุ่งเจริญ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด การค้าภายในจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าวตามสื่อสังคมต่างๆ เช่น โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ หรือตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องซื้อสินค้าแพงเกินไป เช่น ค่าอาหาร ค่าสินค้าอุปโภคบริโภค หรือการเรียกเก็บค่าบริการที่แพงเกินจริง ที่ร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวหรือประชาชนทั่วไป ผ่านสื่อดังกล่าวนั้น จังหวัดร้อยเอ็ดได้ติดตามตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อเป็นการดูแลและคุ้มครองผู้บริโภค ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ตลอดจนเป็นการป้องกันและปราบปรามมิให้มีการกักตุนสินค้า หรือจำหน่ายสินค้าในราคาที่สูงเกินสมควร ให้ผู้ประกอบการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายสินค้าให้ชัดเจน ถูกต้องตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนด และห้ามจำหน่ายสินค้าเกินราคาที่แสดงไว้ ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะ พระมหาอภิชาติสุวรรณโชโตจะมีข้อคิดอะไรดีๆ ไปรับฟังจากพระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร กรอบศีลธรรมและกฎหมายนั้นมีไว้เพื่อให้คนในสังคมนั้นปฏิบัติตาม เพื่อที่จะให้สังคมนั้นเกิดความสงบร่มเย็น คนในสังคมนั้นเองก็ควรที่จะปฏิบัติตาม ไม่ควรที่จะฝ่าฝืน เพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและเป็นประโยชน์ต่อสังคม เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ ที่มาให้ข้อคิดดีๆค่ะ และทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134